สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผมวันนี้ก็ มาหาพี่ป๋องมาเอาอ้อยเอากล้วยให้เจ้าทองนะครับผม ก็เลยถือโอกาสเอา ป๋องไปล้างหน่อย ดูงาเปื้อนขี้นะครับ นี่ก็ได้อ้อยจากเม่เจเจนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็มี เพจขององค์กรสวนสัตว์มาถ่ายนะครับก็ ก็เลยได้ให้กินไปบ้างแล้วนะครับ เอา ก็ขอบคุณเม่เจเจนะครับสำหรับอาหาร ช้างหวานๆนะครับผม ก็ได้ทั้งพี่เอกสิทธิ์พี่ป๋องเจ้าทองนะครับสามเชือกนะครับเอา เอา ก็นี้ให้ควานโมล้างนะเพราะผมแต่งตัวไม่ได้ ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าสำรองมานะครับแต่งตัวค่อนข้างจะ ชุดสะอาดนิดนึงนะครับเลยให้ควานโมขึ้นไปล้างก่อน ขอขอบคุณอาหารจาก พี่ตาลแล้วก็เม่เจเจนะครับ ก็พี่ตาลก็ได้ มาบ่อยมากนะครับสำหรับอาหารเจ้าทอง นี่เจ้าทองก็อ้วนขึ้นเยอะแล้วนะครับ เมื่อวานก็พาผมวิ่งรอบบ้านเลยนะครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยครับผม คนเดียวด้วยโซ่ก็ไม่ได้ติดนะครับผม ใช่ไหม โซ่ก็ไม่ได้ติดมานะเพราะว่า ไว้ใจเขานะครับที่ไหนได้โหย วิ่งรอบบ้านเลยนะครับถ้าไม่ควานแสบไม่ลงมาช่วยจับก็นู่นแหละครับผม เหนื่อยนะครับผม นี่นะครับอาหารเจ้าทองอ้อยอยู่ด้านล่างนะครับอ้อยอยู่ด้านล่างข้างบนเป็นหญ้านะครับ ฮะ ตีใส่เนี่ย เอาเลี้ยงใส่บ้าน มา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  ปะ โอ้เปื้อนเสื้อเลย ล้างกันหน่อยนะครับผม ก็อ้อยนี้เป็นอ้อยที่กรอบนะครับไม่แข็งนะครับผมก็กินง่ายนิดนึงนะครับผม ก็คิวงานที่ป๋องก็มี จะอัปเดตให้ฟังนะก็คือว่ามีวันพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้จะเดินทางไปบ้านควานโมนะครับผม บ้านควานโมแห่นาครอบสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าพรรษานะครับบางคนหมูก็จะบวชประมาณ สามสี่ รอบต่อปีนะครับผม แล้วก็ วันที่ ยี่สิบสองนะครับ ไปชัยนาทนะครับผม แต่เดินทางวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ไปส่งเพลงสิทธิ์ไว้ที่ปราจีนก่อนนะครับผม แล้วก็วันที่ ยี่สิบสองเสร็จ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดก็สองงานนะครับ อำเภอปราสาทงานเช้างานบ่ายก็สังขบุรีนะครับผมไปสังขะนะไม่ใช่สังขบุรี สังขบุรีนั่นมันเป็นเมืองกาญนะครับผมโอ้ย ส่วน แล้วก็วันที่สามสิบนะครับศรีสะเกษนะครับกันทรารมนะครับผม แล้วก็เข้าพรรษาระหว่างพรรษาก็มี งานหนึ่งไม่รู้แน่นอนหรือยังนะครับผมยังยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่ได้งานนะผม เพราะว่าถ้าผมพูด ถึงงานเมื่อไหร่มันชอบโดนยกเลิกนะผม นอกงานแน่นอนแล้วเราถึงจะพูดนะผม ผมเป็นคนที่พูดแล้วงานจะถูกยกเลิกตลอดเลยนะผม อย่างงานที่จะไปภูเก็ตเมื่อเมื่อวานเมื่อวานก่อนนี่ก็ พูดแล้วถูกยกเลิกนะผม พูดตอนกลางคืนนะครับ ตอนเช้ายกเลิกนะครับผมมันไม่รู้เป็นอะไรกับคำพูดของผมนะครับผม นี่ให้ควันโมล้างเพื่อให้ผิวพรรณเขา ไม่โดนน้ำนะครับผม ก็มาถึงก็มี เพจของสวนสัตว์นำมาถ่ายไลฟ์สด ไลฟ์สดไม่ใช่ถ่าย ไลฟ์สดไปลงในเพจนะครับ ก็เลย เอาอ้อยที่ เม่เจเจ สั่งมาให้นะครับให้ช้างกิน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบคุณ เม่เจเจนะครับคือหญ้าธนะเศร้าไว้หมู กินนี่เหรอฮะ
คล้ายๆเพลงกุล่าสื่อ
เอาหญ้าเพงกูล่านะครับสองล็อกนะครับปีล็อก
สอง
สองล็อก สองล็อกนะครับ ก็พี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์ได้ไปดูแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับคงเสร็จเจ้าตัวเล็กที่บ้านเดี๋ยว เอามาไว้ที่นี่ พวกพี่ๆก็ลุงๆตาๆก็ต้องกินหญ้าแก่ๆไปนะครับ <laughs> ให้เด็กน้อยกินหญ้าอ่อนๆนะครับผม เดี๋ยวอีกสักพี่เข้าพรรษาน่าจะมาไว้ที่นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีงานแห่ก็ ก็ยังเอาไว้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวเวลา เวลาอะไรนะ เวลาเราไปแห่จะได้ ไม่ต้อง ฝากไว้ที่ไหนนะครับฝากไว้กับใครนะครับ เกรงใจเขานะครับแล้วก็แต่ก่อนก็ฝากไว้กับช่องแก้วตาตอนนี้ช่องแก้วตาก็ เป็นโควิดเออไม่ใช่เป็นอะไรนะ เฮอร์ปี้นะเฮอร์ปี้ โควิดช้างนะครับผม
ไม่รู้
เฮอร์ปี้นะครับ เนี่ย เป็น เฮอร์ปี้นี่ก็เป็นไวรัสสำหรับช้างเด็กนะครับผมเอา กินเลยกินเลยเนาะ คุณ กินบ่ เอา ถอยเลย ปิดน้ำก่อน โอ้ยเฮ้ยนี่ผมมาไปเอา เก็บ ตัวเลยตัวเลยแต่เลือกตัวเรือ ก็ใครมีงานใกล้ๆทักทายได้นะครับผม สอบถามราคา ได้นะครับผม งานบวชงานแต่ง มงคลต่างๆนะครับผม พี่ป๋องกับพี่เอกสิทธิ์หรือ ช้างตัวอื่นนะครับ ก็สนใจเชือกไหนก็ สอบถามได้เดี๋ยวผมจะให้คำตอบ เอา ก็วันนี้ก็คนนิยมเยอะขึ้นนะครับกับการขี่ช้าง sorry
ครับ
กับการแห่นาค ขี่ช้างแห่นาคนะครับผม นิยมเยอะขึ้น ได้ได้ชื่อเส้น แต่ว่าก็อย่างว่าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเป็นอาชีพของพวกเรานะครับอาชีพช้างแห่งานนะครับ ก็อย่า ตำหนิหรืออะไรเราเลยนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพนะครับผม บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าช้างมาตากแดดเดินตามถนนยังไงทำไมนะครับผม ก็เป็นประเพณีและเป็นอาชีพนะครับผม ไม่ได้เป็นการทรมานนะครับการก็ไปแห่งานงี้ได้กินอิ่มนะครับผม อยู่บ้านบางทีเราก็หาอาหารให้กินไม่เพียงพอนะอาหารมันค่อนข้างกินเยอะนะช้างนะครับผม ช้างแห่งานก็ ไปถึงก็เจ้าภาพเขาจะเตรียมอาหารไว้ให้นะครับอย่าง ต้นกล้วยต้นอ้อย มากล้วยนะครับ ทำให้เราก็ประหยัดในการ หาอาหารแล้วก็ช้างเราก็ได้เดินออกกำลังกาย ได้ อยู่ในที่ที่ มีอาหารเขียวกระจี้นะครับผม อยู่นี่ก็ยังว่านะครับสุรินทร์นะครับภาคอีสาน บางที่ก็แล้งนะครับผม บางที่ช้างก็ต้องกินแบบ หญ้าที่แห้งๆนะครับผมเพราะว่าภาคเราเป็นภาคที่ แห้งแล้งนะครับผม แต่เราเกิดมาเลี้ยงช้างก็ต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับผม มาที่ พิเศษมู โอเคนะครับคลิปนี้เราก็ มาขอบคุณเม่เจเจนะครับสำหรับ อ้อยแล้วก็หญ้าแพงกูล่านะครับแล้วก็แม่พี่ตาลนะครับผม สำหรับกล้วยนะครับเจ้าทองนะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ